สุขสบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อพบพ่อกับซองชะนีป่า
มาสิตกเมื่อได้ก็มาสิตก
บรรยากาศยามถึงเที่ยงท่านผู้ชมเอ่ย
สบายดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้ก็สิมาหว่านก้าตอนเที่ยงเที่ยงนี่แหละก้าก็ออกงอก
อ่า เจนวัด ไอ้ยังหวานต้นแดดๆนี่เลยบ่
แม่น
ป้ามันออกงอกเบิ่นเนาะละบ่าว
มันออกงอกหมดเลยนี่นะกับมันก็บ่อยากกันนะปานใดมันออกฮ้อนวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อื ม อืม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  คือบ่เอาถ้วยน่ะตักเอา
ก็เลยสิมาหว่าน เหียยายนำพี่น้อง
โอ้
ก็เลยสิหว่านก้ามันหลายคืนแหละ
อืมเฮ้ยบ่ได้สีดำนี่
วันศุกร์นี่ก็ดำได้นี่นะ
โอ้
อยู่ทางผู้เด้
ทั้งผลยังบ่มีน้ำ
มาดำซอยนี่เด้อ
<laughs>
<laughs> มาดำซอยนี่เด้อ
เอ
เพราะว่าวันศุกร์นี่ก็ดำมันโลกา
อ
มืออื่นมือฮื้อนี่แหละโลกา
เอ อ เพิ่นสิดำนา
โลกไว้ร้ายกับบ่เป็นหยังกานะ
แล้วงี้น้องต้านว่าว่าโอ้ว่าซั่น <coughs> สิไปไถนาให้ลุงได้ว่าซั่น <coughs> ไถนาให้เราเฮ็ดหยัง ว้ายเราสิจ้างคนดำนาได้มันว่ะ
<laughs> อุ้ยมันออกฮ้อนจนสัมไพ่จนมันสิเน่า
อืมเจมันดำหมดเลยเนาะ
แม่นจะมันสิออกหรือบ่พี่น้อง
อืมว่าคือเย็นแท้เนาะห่มอันนี้นะ
ออกบ่ ออกบ่ก็จำเป็นแหละ
ห่มอันนี้เย็นวีวีเลย
ไม่ว่าจะ
อืม
ตั้งมาเล่นแน่
เออแวะมาเล่นน้ำ
อ๋อ อันได้น้ำกินนะ
เออน้ำอนามัยบ่
น้ำมันไม้
อื ม
ถ้าจะกินน้ำสางก็คือ
ป้าหอย
มันออกหอดหมดแล้วมันสิเป็น
เพราะว่าอันเจ๊หน่วยเพิ่นจูบน้ำไปตกกะมันก็เลยมีหอย
จักยังบ่ฮู้
แล้วบ่าวมีอัน
ติดอยู่ดอก มันทันได้เน่าปานใด
อืม
มันกำลังออกฮอด
น้ำบกแห้งเนาะละบ่าวเนาะ
อันนี้ได้จูบมาบางใดนี่
อืม อืมเจ๊หนวดว่าแนวกินยากๆแน่นหนึ่งท่านผู้ชม
อ้าวมันคือบ่ออก
เพิ่นอยู่ทงไห่ทงนาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยตอนถึงเที่ยงเพิ่นกำลังสิไปหว่านกะ โอ้ ผมยังสิหว่านบ่ถอย
งานในกระยาแล้วนี่
หว่านตาเดียวนี่ล่ะบ่ จะไปจากรอบแหละตาเดียวนี่
ตาหนึ่ง
เจ้าสิหว่านเอาตาเดียวนี่กะนะ
สอง
หว่านเอาอีกสอง เออ อ๋อ
ออกอยู่แล้วดูมันออกดูมันบอกก็บอก
อืม อืมกะวัน
มันห่อนอยู่
กะวันสิทีแน่ กำลังตั้งงอก
ห่างกันไปยัง ห่างกับว่า
ฮ่าฮ่า อิ
ห่างกันเลย
๊ว
ว่ามันยังลายตอนนั้นนะ
เพิ่นสิเอาซองตาว่าซ่านท่านผู้ชม ยังน้อยๆยังไทยหูดเอาตีนน่ะ ได้พัฒนาเด้ ขี้ดินแห้งกุ่นๆเนาะละบ่าเนาะ เอาเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกบ่ ฮะ เอาอยู่บ้านตกได้ ตกก็แห้งเติบอยู่ดินจนสุ่มเบิด เออ เมื่อคืนนี่ฝนตก โอ้บ้านเพิ่นพ้นบ่ตกท่านผู้ชมเมื่อคืนบ้านเฮาฝนตก
ฝนบ่ตกมันนี่นะ
อืม เพิ่นสิเอาซองตาว่าซั่น
เอาท้องตาแล้วก็พอนะ
เออ มีแต่เจ้านี่บ่หวานนะ
แม่น
เอออยู่เฮือนก็เฮาหวานเลยเฮาน่ะพ่อแล้วกะ
เพื่อนแล้วสามตาสิบ่ยาวบ่เพื่อฮอดสิบสี่สิบห้ามื้อ
อืมก็ยาวแหละ โอ้ยเจ้าคือตกกะบ่สมดุลกัน
มัน มึนกันเลยนะ
หน้าที่สิเอาแต่พูดของเฮาน่ะได้สองขอแล้วได้กาน้อยเฮาน่ะ
ว่ามือนั่นแล้วมือนี่เลย
สองขอมือละได้ของเฮาน่ะได้
ลมใจลมยาวซั่นนะ
เออ
มือนี่ละมือนั่นมือนี่ก็วันศิล ตกกะมือนี่ก็ได้
สิเป็นหยังวันสินหน่อย สิบห้าคำไผน่ะนั่งย่องยอดบ่
ใช่
ผู้อยู่กกอันน่ะ
แม่น
เออเพิ่นเห็นยังอ่ะน่ะ
สาน้ำกินสาสร้าง
โอ้สาสางบ่ เออน้องยอดเป็นสาสางว่าซั่น สาอันให้สาน้ำเก่าออกแล้วเอาน้ำใหม่มากินประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็สิดำหน้าวันศุกร์แล้วเจหนวด
ถ้ามันลุกนี่ก็สิลกกาจะมื้ออื่นนี่
สิโลกาบ่อื่นเลย
แม่น
อื่นวันหยังวันพุธ
มันพฤหัส
ประหัสศุกร์ เอาคือคือสีดำวันศุกร์คือบ่ดำวันประหัสจ้ะ
พฤหัสไม่ใช่ วันศุกร์วันศุกร์
อืมเป็นสีดำหน้าวันศุกร์ท่านผู้ชม
วันมื้อวันศุกร์ มื้ออื่นนี่ก็สิลกกาอยู่นี่
อืม โลกาอื่นมาซะ
เสือซ่า
เพื่อซ่าพะนะ อืม น้องยอดกับบัทได้ดำหน้าหรอวะ
ยัง
อืมดินแห้งแห้งเนาะทางบ้านเฮามาขึ้นในฝนตก
ยิ้มแห้งนะ
เด็ดเด้
เจ้าบ่ออกพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่ออก
ออกหาแล้ววานที่สิทีมันก็ออกเบิด
มันหอมนะ
แมน ป้ากาเจหนวดท่านผู้ชม เพิ่นสิดำหน้าแล้ว เพิ่นสิดำวันศุกร์ประสันกะเพิ่นก็ยาวเติบแล้วท่านผู้ชม ป้า เป็นกองงามงาม บ่ บังคับเห็นหุ่งแล้วบ่เออ เออ ทำเห็นหุ่งแล้วบ่เออ เอ้ย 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 เอ้ยยิ้มเนาะ
เจ้าพ่อจะมานำมันบาป
อืมน้องดำท่านผู้ชม
มันซื้อยัง
อืม
ว้าย
อืม
มันบ่ได้รับบ่ได้นี่
โบ มันยัง
โอ้ยหัวยมยมอยู่ว่าสันเห็นหุ่งแหละโอ้เห็นหุ่งไวเนาะ
สบายดีป่ะลุง
แต่จักเดือนนี่แหละ สองเดือนปลายเนาะ
วันที่เท่าไหร่
เมื่อในวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
สองเดือนกับสิบสี่มื้อ
เออเพิ่นเกิดวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่สามสิบ
โอ้เกิดวันที่สามสิบ หากได้สองเดือนกับสิบสี่มื้อท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
หัวยุ่มยุ่ม
พูด เมื่อนี้บุกบ้านน้องดำท่านผู้ชมมาลิดน้ำมาลิดน้ำเพิ่น
หัวยุ่มยุ่มอยู่ดีนะหัวอยู่ดีนะ
หัวยมยมอยู่สั่นน้องดำแพงอยู่ แพง เออไผแพงกับน้องอึ่งน้องนิ่ม แพงคนละแบบ
ความคนละแบบ
แพงคนละแบบว่าสั่น
เนี่ย
ยอมึงด้วยค่ะ
มันก็อยากว่าน้ำมอปากอ่ะ
อืม
อื
เห็นหุ่งไวเนาะ
ม อื
อยากว่าอยากคุยไวดีโอ้
ม น่ะน่ะน่ะ
ได้นอนกลางคืนน่ะข่วงปานมุง
โห บ่ อืมมุนเลย
เพิ่นบ่นอนเทื่อ
นั่นนะหัวหัวหัว
ป้าเพิ่นเมียนะว่าสร้างหนามาเป็นสร้างผมมาโปกหนาตัวเองอืออะอืออะแม่ป้าเดือนทางนอก
อืมเก็บมันตาย
ซื้อยังไว้จำการอ่ะ
เกือบตาย ผ้าห่มอยู่เทิงอันหัวผู้ใดื
อ ม มันบุกบ้านเพิ่น เพิ่นกับ ยังบ่ทันได้ดำนาดอกท่านผู้ชมฝนยังบ่ทันตกเนาะ
วันศุกร์จังสีดำพี่น้อง
ซื้อไปขอลูกบ่
เอาวันศุกร์อีเลย
ปากเมีย ปากเมียวันศุกร์
เอา
โย่
คือว่าเจ๊หนวดกับวันศุกร์กับสีดำคือกัน
แต่จะเห็ดแท้ไง
ประกาศเลยพี่น้องงัวกล้วยก็มาทางหานหัวพี่น้อง
<laughs>
งัวกล้วยเจดำมานะ
บ่ค่อยจะดำบ่
พระเจ้าประกาศให้เรียกอะไรได้ดังนะ
อืม บ่
คันเศร้านี่นะเกือบลงน้ำมาท่านเกือบหอดกะ
อืม
อันงัวเจดำนะ
อืมเพราะว่าทางนี้ยังบ่ได้ดำเนาะ ทางบ้านเฮาน่ะผู้ดำก็ดำหน่อย แต่งัวก็ยังบ่ได้ทันเลี้ยงดอก
คือคือบ้านดำแล้ว
เออ
เขียนหัวบ้านเป็น
อืมอืมอืม เพราะว่าไผก็สิดำไร่ดำนาเบิดเลยท่านผู้ชม แบบฤดูฤดูยามฝนเนาะ ฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดฤดูหน้าแล้งแล
อันกำลังไล่งัว ไล่งัวควมหว้ยเช้านี่นะ
ว เอ
ไล่งัวควมหวยเพราะว่า
อ
มาหอดเดินน้ำล้างมาอีกเลย
อืม งัวมันบ่จักทางสิไปเนาะมันเคยมามันก็มาเลย
หัวจีดำระวังว่าก็มาผ่ากา
น้องดำมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่
บ่ได้ไปใช้มื้อนี่ นอกจากว่าอื่นฮึ
อืมนอกจากมื้ออื่นบ่ฮือมีการไปนะจ๊ะ
ไปแล้วเนาะ
อืมผมจ้าน่ะไปตาในเด้อเท้า
ว่านนี่ก็ไปปักสอง
สิปกตาเลยเด้อเท้า
ว่านนี่ก็ไปปักสอง
ไปยังปักซอง
ไปหาอัน ไปอันยึดไปอัน ไปสลอนยูทูบฟาน
เขาก็ห้อยจ้ะก้อยห้อย
เออ ก้อยหอยเอาหอยมาแต่ใส่
ห้อย
งมมาในพายนี่
ยอดไปเยื่องเอา
เออน้องยอดหาอยู่หากินนะท่านผู้ชม หู้แต่เนาะเอามาเอามายังบ่ได้หาย ปีนี้เฮ็ดได้ได้ไผสิเอาไผสิเอาลูกบัดนี้ลงไห้ดองลงนา
เอาเอง
เออมีมีคนเห็นหน้าแล้วเนาะ มี
เอาเองปีนี้
มีสองหนุ่มสามหนุ่มเลย
สิบ สิบสามสี่ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบสี่สามสิบเก้า สามสิบเก้าบอกขนม เออสามสิบเก้าครบแล้ว เบิ้งไม่เลยไม่
เผื่อทางที่เก่า
จาก
สิบสี่ เก้าสี่
ลูกมันจมเด้
สามสิบสี่สามสิบสี่
ของท่านผู้ชมป้าน้องดำ
ขายของมันไปเลยหาที่หายไปเลยครับ
เฮ้ยไปร้อยหาสิบหาเลย
อ่า
มันแม่นว่าดำ
พวกคนเมาเนี่ยคนเมา
อืมน้องดำขายของ
เมาล่ะน้องดำนั่น
มาอุดหนุนร้านน้องดำบ่ได้มาแต่เฮิงเลย
เยอะแยะ เยอะแยะขนาด
เออบ่แม่นกำไรกินน้ำบ่นี่นะ
บ่แล้วบ่ได้กินนะหาป้อง
ฮะ น้องนิ่มน้องอึ่งบ่ได้กินบ่
หาป้องทีไรไม่ได้ได้บาท
อ่าน้องดำขาย
หาป้องท่านบอกหกป้องมันจะมันจังกันสี่พันโลด
อืม
เอาอีกเอาอีก
น้องน้ำ น้องน้ำค่ายเครื่องบ่น่ะ
แม่น้องดำเพิ่นขายเครื่องโผโผโผ
เอาสี่พัน
จักเศษอะไรดีเนาะ
ห้าสิบสี่พันละเด้อ
ป้าคือแพงแท้น่ะ
อุ้ยลูกค้าก็จะได้ เก็บเงินพอละเนาะ
ห้าสิบสี่เหลือพันกีบหนึ่งร้อย
เพิ่นขายของนำท่านผู้ชม
เหลือพันกีบ
เพิ่นก็ไปซื้อขายซื้อของมาขายละอันค่าของก็เดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะเพราะว่าเงินเงินเฮามันต่ำลงแล้วก็เงินไทยเพิ่นเฟ้อขึ้นท่านผู้ชม
เอาอีกพันกีบนะ
เอาอีกแบบนี้
เอาอีกพันกีบ
ไผใหญ่ไผน้อยกับอันน้องพาคินท่านผู้ชม เอ้
ไอ้สิบแปด
ย อยากซ้ำกันสูสีพุ่นละไปแต่ว่าขาน้องพาคินนี่สิใหญ่กว่านะ พาคินขาใหญ่ อืมลื่นกันอาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชม อันนี้เกิดวันหยังมาสาว
วันพุธ
โอ้ถ้าอันนี้เกิดวันพุธอันนั้นเกิดวันพฤหัส พาคินเกิดวันพฤหัส
อีพ่อเมื่อกี้เลยติดใจเลย
คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าด้วยท่านผู้ชม สบายดี มาซื้อของสอยน้องดำท่านผู้ชม
ร้อยหนึ่งบ่น่ะ
แม่ร้อยหนึ่งคือได้หน่อยแท้
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
คือบ่หายละลายเนี่ยน้องดำ
ในร้ายวะ มาเด้แถมให้เด้พันกีบ
<laughs> เออแถมพันกีบอีกโอ้ย ขอบใจขอบใจ ดีใจแล้วแถมพันกีบ